เนื้อมันอร่อย
แต่ปลาอร่อยแน่นอนแต่ใส่มะขามป้อมเนี่ยไม่รู้
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูด้วยกันเนาะ
จ้ะ
คิดถึงวังเวียงคิดถึงทางลาวใต้ ตัวหนึ่งยาวอย่างนี้ก็มีอ่ะเหลืองยังไม่มีเมือกละทีนี้จับได้สบายแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่ครับจับได้สบายเลยเดี๋ยวกลางเรากินกันสองคนเนี่ย
เอาไป ว้าว
หวานจริงอ่ะ แกงปลาหลดใส่มะขามป้อม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
แน่
เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family นะคะ
มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องมาดูวันนี้นี่ ปลากระทิงจากปลำน้ำโขงครับเห็นไหม
เกือบปกไปน้องบัวแดง
อ่า แกงปลาลดใส่มะขามป้อมวันนี้เราจะนี่มะขามป้อมถ้าดูจากคลิปก่อนหน้านะ
เออว่า
ไป
พากันไปเอาข้ามป้อมข้างทาง
ไปเอามะขามป้อมอยู่กลางทางนะครับนี่มะขามป้อมวิตามินซีสูง
นี่
เคยได้ยินแต่ในเพลงครับมาแกงปลาลดใส่มะขามป้อมวันนี้เราจะมาแกงดู มันจะเป็นยังไงมันจะอร่อยเหมือนในเพลงไหม <laughs> ในเพลงเขาบอก
คิดว่าน่าจะอร่อยนะน้ำมันจะแบบฝาดฝาดหวาน
ฮะ อืมใส่ใบแมงลักใส่ผักกระแยงอันนี้ไม่ใช่ต้มนะครับมันเป็นแกงเลย
ๆเป็นแกงเลยนะ
แกงเลยเพราะใส่พริกแห้งนี่ แกงพริกตากมากรอบๆแล้วใส่ใส่ตู้เย็นไหมครับ
ค่ะอ๋อดังกรุบกรุบเลย
กรอบมากเลยโอ้เป็นดนตรีได้นะเนี่ย นะก่อนอื่นเลยปลา ปลาหลดเนี่ยไม่ปลาหลาดเนี่ย้
โอ ยตัวใหญ่ค่ะอุบาทเบิ่งนั่นพุ่นนะ
ครับ โอ้ที่ ที่ไหนนะวังเวียงนะไปสปปลาววังเวียงเยอะมากตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้อีก
อืม
ก่อนที่เราจะเอามาทำต้มนะครับต้มยำต้มส้มแกงส้มนะครับต้องเอาไปย่างก่อนปลาพวกนี้เขาจะมีเมือกเมือกอยู่เนี่ยถ้าเอาไปแกงเลยมันจะเป็นเมือกมาก
อ๋อ น้ำมันสิเหนียวมันบ่
อ่ามันจะมันจะมันจะไม่ work ต้องเอาไปย่าง
อ๋อ
ย่างให้มันหมาดหมาดแล้วเราก็จะเอามาแกงส้มจะได้อร่อยครับนี่
อ๋อ แม่นอยู่คันเป็นเมือกหลายๆเหมือนเฮากินแต่นะมันจะเป็นเหนียวๆเนาะ
ครับ ครับวันนี้ เราสถานที่เก่าของเมื่อวานในงานกฐินนะตอนนี้เก็บของยังไม่หมดครับยังพลุงพลังเต็มอยู่เลย
สาวๆก็บ่ฟื้นกันจักคนดอก
ครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนั้นไปเรียนพาไปจุดเตาย่างปลา
<laughs> จ้า
แล้วก็เอามาต้มเอามาแกงกันวันนี้
ค่ะ
แซ่บแน่นอนหรือเปล่าไม่รู้
แซ่บอีหลีแซ่บอีเลยแท้
ยังไม่เคยกินนะแกงปลารสใส่มะขามป้อมอ่ะ
แต่น้องฝ้ายเคยกินนะปลาเนี้ยมันเนื้อมันแน่น
อ่าแต่ปลาอร่อยแน่นอนแต่ใส่มะขามป้อมเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวรอดูด้วยกันเนาะไปจุดมาเลยครับ
เนื้อมันอร่อย อ๋อ จ้า โอ้ตัวใหญ่ๆเลย
ย่างเลย ต้มหมดนี่แหละ
แต่เขาไม่ได้ย่างสุกมากเนาะก็
ไม่สุกย่างให้หายเมือกเฉย
อยากให้เมือกมันแห้ง
โอ้ตรงนี้ท้องหรือเปล่าท้องไข่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
นั่นน่ะวะ
ท้องป่องมากเลยนี่ย่างหมดเลยครับ
ปลานี่เขากินอะไรกินกินหญ้า
ปลานี่เขาหากินตามซอกหิน
อ๋อกิน
ต้องน้ำไหลด้วยครับ
กินขี้ไข่น้ำเออกินขี้ไข่น้ำอ๋อ
ไม่รู้เขาอาจจะเป็นปลากินเนื้ออยู่มั้งแต่ว่าหากินตามซอกอ่ะเป็นกุ้งฝอยเป็นอะไรไม่แน่ใจว่าจะกินพืชหรือกินสัตว์แต่ว่า
อ๋อ
อยู่ปลาน้ำไหลออกกำลังกายตลอดเวลา
แมนเนื้อจะแน่นมาก
อ่า เนื้อเขาเลยแน่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็ย่างก็พลิกไปพลิกมาให้มันหายเป็นเมือกนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปต้มนะ
นี่โอ
แกงส้ม้ ดูลักษณะ
โตใหญ่เองสิหากินยากเด้เนาะ
ดูมันเป็นลื่นๆเห็นไหมเนี่ย เป็นเมือกไงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเมือกเนี้ย ถ้าเราไม่เอามาย่างก่อนเนี่ยไม่มันจะไม่อร่อย คิดถึงวังเวียงคิดถึง ทางลาวใต้ตัวหนึ่งยาวอย่างนี้ก็มีอ่ะใหญ่กว่าตัวนี้สองเท่าเลย
โอ้ จริงอ่ะ
ลุงเด่นไปลุงเด่นก็ดูในคลิปที่ไปกับน้อยเบิ่มไปกับพี่เคนก็ต้มกินตลอดถ้าไป
เออ
วังเวียงไปเส้นทางลาวใต้เนี่ยไม่ได้กินปลากระทิงไปไม่ถึง
อืมแสดงว่าปลานี่จะอยู่แถวพุ่นเนาะ
น้ำโขงไง เขาได้น้ำโขง นี่อ่ะเดี๋ยวก็กลับเลยครับ
จ้า
เอาละครับเดี๋ยวขอกลับดูแป๊บหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นมันมันเมือกๆอย่างนี้ครับถ้าย่างมาโอ้อย่างเงี้ยได้เลยครับเนี่ยให้ย่างให้มัน เอ่อแห้งๆพอมันเจอความร้อนปั๊บมันก็จะแห้งมาอย่างเงี้ยครับนี่ครับเมือกพวกนั้นก็จะหายไปครับดู ลายเหมือนงูเลยนะเนี่ยงูปลาพวกนี้ครับปลากระทิง นี่โอ้ ต้มมานะครับหอมนะครับปลาชนิดนี้มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ครับ นี่ โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ยังมีอีกหลายตัวอยู่นะครับเนี่ยยังเหลืออีกสี่ตัวนะครับนี่เดี๋ยวย่างแป๊บนึงเดี๋ยวไปสับแล้วก็ตำพริกแกงแกงกันเลยครับกินข้าวเย็นนี่ครับ ควันออกอุยๆเลยอ่า
เออหอมด้วย
นี่นี่ครับย่างจนเหลืองยังไม่มีเมือกละทีนี้จับได้สบายแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่ครับจับได้สบายเลยเดี๋ยวแล้วก็
เอาไปลาบเนาะคือสิแซ่บเนาะ <laughs> ลาบ
มันมันน่าจะเหนียว
เหรอ
ก็หั่นเป็นชิ้นๆเดี๋ยว มันอาจจะต้องได้ไม่ไม่หั่นไม่หั่นเล็กนะครับนี่ ก็คือ
ชิ้นใหญ่
คนละชิ้นไปเลยนะครับนี่ แต่ว่าจะแปลกตรงที่ว่า ใส่มะขามป้อม <laughs> ใส่มะขามป้อมมันต้องไปล้างท้องไหมโอ้ปลานี่
ๆมีไข่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ไข่
ไขมันเขาหรือเปล่าหน้าหนาว
ไข่มันนี่เนื้อมันแน่นๆอย่างนี้ครับ
อ่า
อืม อืมน่ากินอ่ะ ดูเนื้อแน่นมาก
ชึบ
ดูเนื้อเนื้อแน่นมากเลยใช่ไหม้
โอ ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราสับปลาแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราจะตำพริกแกงกันเราจะทุบมะขามป้อมใส่หม้อหม้ออีกต่างหากเพื่อจะให้
ค่ะ
ถ้าคิดว่ามะขามป้อมเนี่ยใส่เป็นลูกมันคงจะไม่มันคงจะไม่เนี่ยนะ
ไม่ไม่หรอกมันต้อง
ตำไม่ตำก็ทุบไปเนาะ
ไอ โค ให้มันให้มันแตกๆจักหน่อย
อ่า ไส้มันมีอะไรไหมสกปรกไข่อะ
<laughs> เป็นไข่นะถ้ามันท้องใหญ่อย่างนั้นอ่ะ
เนี่ยดูสิอะไรเนี่ยไข่ไหมน่ะ ใช่ไข่ไหมหรือไข่มัน
ไขมัน
อืม
มันเก็บไขมัน
อืม ข้าวใหม่ปลามันไงช่วงเนี้ยเขาจะเก็บพลังงานไว้นะครับ
อืม
มันก็เข้าหนาวแล้ว
โอเคอย่าให้ลุงเด่นสับปลา
จ้ะเนี่ยสปาแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกัน
แล้วว่าอย่าให้น้องฝ้ายเตรียมพริกแกงเลยไหม
อ่ะเดี๋ยวช่วยกันแล้วกันเดี๋ยวตำพริกแกงให้ก็ได้หรือพี่จะตำก็ได้แป๊บเดียว
โอเค สาม นี่ก็
นี่มะขามป้อมนี่
ใส่ใส่ใส่หลายบอกว่าคำปลอมลุงเด่นว่า
เดี๋ยวผมต้องชิมดูก่อนกันนะผมขอชิมดูมะขามป้อมลูกหนึ่งนะว่า
อ่าต้องดูก่อนนะลูกเล็กๆนี่มัน เปรี้ยวมากเลยนะ
รสเปรี้ยวป่ะ
นั่นแหละเห็นบอ
อืมอร่อย
ถ้าลูกใหญ่มันไม่ค่อยเปรี้ยวลูกเล็กๆเปรี้ยว
แล้วก็นี่ดูใกล้ๆนะทุบให้มันแตกก่อนมันจะได้ มันจะได้รสชาติมันจะได้ออก
อืม
แกงปลารสใส่บะขามป้อม
ใส่สักสิบลูกพอละ เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน
เนี่ยสดหวานหวาน ไม่เปรี้ยวมากแต่ก็เปรี้ยวอยู่ ทุบพอกัน
นานี่ล่ะต้องตุนไว้ได้นี่ มะขามป้อม
ดองเนาะ
ดองก็ได้หรือว่า เอามาเก็บในตู้เย็นก็ได้
ครับ
เดี๋ยวดาดาวเรามัน
อ่ะ
คนจะเริ่มเป็นหวัดเป็นไอ
พอไหมอย่างนี้พอไหมถ้าไม่พอใส่มะนาวมะนาวนะครับ นี่ครับมะขามป้อมเตรียมไว้เลย
เอ้ย
เออมะขามป้อมเรา นี่แหละ
<laughs>
แถมใจดี
อ่ะแถมอีกอ่ะลุงเด่นใจดี
ใจดีแถมมะขามป้อม มาเดี๋ยวตำพริกแกงเลยครับอ๋อเดี๋ยวข่าตะไคร้เดี๋ยวไปล้างอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ เอามาสับใส่ใส่ข่าด้วยอร่อยครับ
อ่ะซอยค่ะ
มาเลยครับ ข่า
ข่าแก่ถ้ามีข่าอ่อนถ้าจะ
ต้ม ต้ม นี่ก็อ่อนแล้วนะไม่ได้แก่ ไม่ได้แก่มาก
อืม
กำลังได้อยู่กินนั่งต้มแล้วกินได้นะเนี่ย
ถ้าพวกนี้ใส่สมุนไพรใส่อะไรมันจะไม่ค่อยคาวเนอะข้าวเนาะ
ครับ วันนี้เราจะใช้สูตรแกงนะครับแต่ว่าเราก็จะ
อืม
แต่ว่าเราก็จะใส่พวกนี้ ใส่เข้าไปในแกงด้วย ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาตำที่แกงนะครับไม่ไปตำใส่อย่างนี้ดีกว่า
ใส่ตะ ตะไคร้ใบมะกรูด
ใส่อย่างนี้เลยนี่นะครับข่าเตรียมข่าเตรียมตะไคร้ พริกแห้งๆใส่พริกแห้งนะครับแกงนี้
ค่ะ
แต่ว่าใส่ผักกระแยงอีกแล้วนะ
ผักกระแยงแต่ก่อนน้องไผ่บ่มักเด้ กินไปกินมาหอมแหมแต่ก่อนหวานเหม็น
ตอนนี้เธอชอบแล้วเหรอ
ชอบละ
แล้วก็พริกแห้งกรอบๆเลยครับ
อ่ะ
ตำพออย่างนี้แหละนี่ฟังเสียง
ค่ะ
ตำอย่างนี้แหละ แกงแบบบ้านๆนี้ก็อร่อยนะแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่ในน้ำปลาร้าครับ
ใส่น้ำปลาร้าเหยาะเข้าไป
หยดน้ำปลาร้าด้วย
อืมขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
อืมเดี๋ยววันนี้นี่ก็หอมแดง หอมแดงใส่เยอะๆไปเลย
จ้ะมันจะหวาน
จะได้หวานครับนี่ นี่ตำพอแตกนะครับไม่ไม่ตำแบบ
ใช่ยายทานว่าตำพอให้มันแตก
อืม ตำให้มันแตกพอ มะขามป้อมตกใส่ไปเม็ดหนึ่งไม่เป็นไร
เออแถมแถม <laughs>
ตำพอแตกเนี่ยนะครับ เห็นความสดความหวานของปลา
ตาม
เอาละน้ำจะเดือดแล้วก็เอาข่า มันคล้ายๆกับต้มแกงส้มเลยเนาะแต่ว่าเราอยากต้องใส่
เอา
สมุนไพรพวกนี้เข้าไปเยอะๆจะได้อร่อยเข้มข้นแล้วก็พริกแกงที่เรียน
ค่ะ
ตำพอหยาบๆนะครับ
อืมโขลกพอหยาบ
อันนี้เหมือนจะสูตรเหนือเนี่ยสูตรเหนือนี่ตำจนละเอียดได้นะถ้าเป็นทางเหนือนะ
ๆโอ
นี่
้
แกงครับ เดี๋ยวต้องเอาน้ำปลาร้าจะทัน
สดร้อนๆสุ่มๆนี่ก็
อ่า
มีแห้งแล้วมื้อนี้
นี่แล้วก็เดี๋ยวมีน้ำปลาร้ามีผงนัว
จ้า
เปรี้ยวจากมะขามป้อม
ค่ะ
มันจะเปรี้ยวแล้วมันจะอร่อยขนาดไหนไม่รู้รอดูนี่นี่นี่มะขามป้อม
อื ม
เห็นไหม นี่จริงๆมะขามป้อมมันใส่ก่อนเลยได้เลยนะเพราะว่า กว่าน้ำกว่ามันจะออก
มันจะน้ำน้ำจะได้ออกใช่ไหม
นะเดี๋ยวใส่มะขามป้อมไปก่อน
แปรงฟันได้บ่น้อยังด่าว่า
ทำไมอ่ะเปรี้ยวอ่ะ
<laughs> เขาเขาว่าเปรี้ยวแล้วมันแปรงฟันไม่ได้ <laughs> เสียวฟัน
ได้ วิตามินซีสูงนะครับเนี่ยนะ
จ้ะ
ป้องกันหน้าหนาวแล้วก็แก้วงแก้หวัดไปในตัวครับ
ใช่น้องไฟชอบ
เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บหนึ่งให้มะขามป้อมมันออกรสชาติเปรี้ยวนิดนึงถึงจะเอาปลาใส่
ชอบกินกับเกลือ
แล้วก็อันนี้ก็ต้มไม่นาน แต่ว่าปลานี้ต้มนานไม่เละ
ค่ะ อ่ายิ่ง
เขาเซ็ตตัวอยู่ตลอดเวลา
เนื้อเขาแน่นเนาะ
รสชาติได้อร่อยนะครับนี่ ใส่ผักกระแยงใส่ใบแมงลักอีก
อ๋อมีผักอีตูอยู่แต่
แล้วก็มีเนื้อเออมีเนื้อเหลือเมื่อวานแบ่งมาทำเนื้อแดดเดียวหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็จะเอาไป
<chuckles> นี่เนื้อก้อนใหญ่ๆเลยสนิเลยเนาะ
อันนี้แค่นี้แล้วเนี่ยแดดเดียวเดี๋ยวก็เอาไปปิ้งไฟอ่อนๆปิ้งกับขี้เถ้าเมื่อกี้แหละ
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็เอามากินกับข้าวนี่แหละอ่าตอนเย็นรอติดตามครับ
ค่ะ จากเนื้อสดกลายเป็นเนื้อแดดเดียวเลย
อ่า นี่เดี๋ยวไปปิ้งเลยดีกว่า
จ้ะของ นี่
ปลาเหลือสามตัวไป
ค่ะ
ปิ้งให้ยากินกับข้าวด้วย
กินกับข้าวฮ้อนๆก็แซ่บปลาปิ้ง
เออไฟมันแรงมาก นี่ นี่ก็ปิ้งเลย ปิ้งเนื้อแดดเดียว
อุ๊ยมันจะไอ้นี่หรือเปล่าปลา
ปิ้งด้านบนไม่ต้องปิ้ง
ปลาหลดก็พอดีแล้วมั้งนี่เอาไปให้ย่าเลยก็ได้นี่สุก
ไม่สุกไม่สุก
สุกหรือยัง
ปิ้งให้ ไฟอ่อนๆนี่ปิ้งไฟแรงขนาดนี้กินได้เหรอ
เมื่อเมื่อกี้เห็นเลยเรายกขึ้นแล้วมันไอ้นี่ไง
อ่ะโอเคอันนี้ย่างกินเล่นๆเนี่ยแหละ เนื้อแดดเดียวปกติเขาทอดแต่ตรงนี้เราจะย่าง
อ่ะ
มา
อ่ะ
เดือดมากนะครับพี่น้องดู นี่
เออ
น้ำสีทองเลยครับสีเหลืองทองเลยนี่นะ เราก็จะใส่ เกลือแกง กะเอา ครับแล้วก็
ขาดไม่ได้
หัวใจละ น้ำปลาร้าอีสานแท้ๆ
เมื่อวานแพ้ว่ามันซีน้ำปลาร้ายายท่านยายให้แพ้ว่ายกนิ้วให้เลย
นี่นี่นี่ดู ใส่ไปหนึ่งทัพพีครับเพิ่มความเข้มข้น น้ำปลาร้านี่ต้มใส่ปลาดุกนะไม่มีกลิ่นคาวของปลาดุกนะครับเพราะว่า เอ่อปลาร้านี่มันมันไม่รู้ไปทำปฏิกิริยาอะไรกับปลาดุก
อืม
นี่ ปลากระทิงอ่าใส่เลยน้ำเดือดแล้วเมื่อกี้
ค่ะใส่เลยลุงเด่น
เดี๋ยวนะอ๋อเดือดแล้วเนาะเดือดหรือยัง
เดือดค่ะเดือด
เดือดแล้วอ่ะใส่ไปเลยพอดีเพิ่งเติมน้ำปลาร้าไปไง ใส่ไปเลยครับ อืม โอ้น้ำมันจะออกขาวๆอย่างนี้นะครับเนี่ย
สดน้ำร้อนๆจ้ะลองไปดูในตู้เย็นกันนะ
มีมะเขือเทศไหม เดี๋ยวเอามะเขือเทศมาใส่สักสองสามลูก สี สียิ่งสวยอ่ะใส่เลย อ่ะน้ำเดือดละเดี๋ยวก็ เพิ่ม
เพิ่มไข่ส้มนิดหน่อย
มะเขือเทศไปนิดนึงมันจะได้ ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศเพิ่มครับแล้วก็ได้สีสันของแกงเรานะครับ ผ่าใหญ่ๆเลยผ่าสีเลย
ขายสีไง
เออ เปิดหรือยังเดือดหรือยัง ตุบๆๆละ
ไปเลยนะ
เออ
อีกลูกนึงใส่สักสองลูกจะได้อร่อย
อ่ะ คนให้ดูหน่อย ลุงเด่นจะเพิ่มน้ำ
อุ้ยน้ำมันขาวเนาะ
ลุงเด่นจะเพิ่มน้ำให้มันเยอะนิดนึงนะครับเพราะผมต้องการซดนะแต่ว่าเนื้อเราก็ปลาเราก็เยอะครับนี่
อ๋อ
เนื้อปลาหมดแล้วครับเนี่ยดู ครับ เดี๋ยวเราจะเอาอาจจะเอาใส่หม้อไฟซดกันนี่ครับ
เพิ่มอีกสัก
เออนี่แหละ
ถ้าเปรี้ยวไม่พอ
เธอลองชิมดูหน่อยใช่ไหมว่ามะขามป้อมมันเป็นยังไงนี่ครับหน้าตาของแกงต้มปลารสครับ
ค่ะเดี๋ยวฝากซอนมาซิม
เออ โอ้ยลืมลืมลืม ลืม ลืมเนื้อครับเกือบไหมเออนี่นี่นี่เนื้อแดดเดียวครับ
อันนี้ก็ไฟไม่ไฟทอด
พอดีเลย โอ้ยลวกไปแล้วอันหนึ่ง นี่ชิ้นใหญ่ๆเมื่อกี้นี่นี่เดี๋ยวก็กลับไปเรื่อยๆครับไฟ ไฟกำลังพอดี นี่ไฟไม่แรงเกิน
ไฟเปิดชิมก่อนว่า
อือหือ กินกับข้าวได้นะครับกินเป็นกับแกล้มโคตรเทพนะครับวันนี้
โอ้เป็นขนาดหน้าตา
มันยังไม่ทันสุกนะแต่ว่าชิมดูน้ำซุปไม่ได้ว่ามันขาดอะไร ยังไม่ได้ใส่ผงนัว
อ๋อ
ยังไม่ได้ใส่ผักบางอย่างนี้ลงไป
ใส่ผักอีตูกับสิชู
อ่า
อืม <coughs>
อะไร
พริกลงคอเปรี้ยวได้แล้วเปรี้ยวได้อยู่เปรี้ยวเปรี้ยวมันเปรี้ยว
เอา นึกว่าเป็นอะไรนึกว่าอร่อยมากที่ได้พริกลงคอ อ่า
เอาลุงเด่นซิมันก็ได้
เออนี่นี่ สุสุจะทานจะทานใส่นี่นะอันนี้ใส่ใส่แล้วอร่อยจริงครับ
อืมน้ำหวาน
ผักไผ่เนี่ยเขาเอาใส่กับแกงปลานะเชื่อผมไหม
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยผักไผ่นี่ใส่ก่อนเลยเพราะว่าต้องการให้มัน น้ำมันน้ำมันหอมอ่ะ
น้ำจะหอมใช่ไหมอ่ะ
คนหน่อยอ่ะ
อ่ะลองชิมดู น้ำจะหวานๆเลยค่ะ แต่อาจจะยังไม่นัวใส่น้ำปลาร้าอีกก็ได้
โอ้เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวความหวานจากปลายังไม่ออกไงเพราะน้ำยังไม่ทันได้เดือดเลย โอ้ขาดเปรี้ยวหน่อยเนาะ
ขาดเปรี้ยวแต่ว่า
มะขามมะขามป้อมยังไม่ออกมา
ค่ะ
เติมเกลือ
น้ำหวานไหม
หวานมาก
น้ำหวานติดลิ้นเลยเนาะ
หวานมะขามป้อมมั้ง
ใช่
อุ๊ยกินต้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลืนน้ำลายตัวเองนี่มันหวานครับเหมือนเรากินมะขามป้อม
อืม
เออเข้าท่าเข้าท่าครับ นี่ใส่เกลือไปอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
เยอะไป ตัวน้อยไปอีก เออนี่อ่ะพอดี
จ้ะ
ใส่เกลือเข้าไป
เอ้ยหอมหอมอีหลีใส่ใบอันนี้ลงไปหอม
อืม ครับใบผักไผ่เนี่ยลองใส่ดูยาทานชอบเอาใส่ผมก็เออ มันก็โอเคเลยอ่ะโอ้ มันหวานจริงครับ แกงปลาลดใส่มะขามป้อมก็หวานจริงน้ำ
มีออกเปรี้ยวมานิดๆแต่ว่าถ้าห้ามบ่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวอีกเข้าไปอีกจักหน่อย
อืม โอ้เวลาเรากลืนกลืนลงไปครับมันหวาน
อ่าหวานติดลิ้นอ่า
มันหวานคอหวานติดลิ้นหวาน หวานแบบมะขามป้อมอ่ะ
หวานเหมือนเฮาเออหวานคือเฮาไอ้ยำมะขามป้อมมันแหละ
อืมอร่อยครับอร่อย ใกล้สุกแล้วเดี๋ยวไปดูเนื้อแป๊บนึงเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องใครยังไม่ได้ทานข้าวเตรียมข้าวเตรียมปลามากินพร้อมกัน
จ้ะ เอาผ้า
ปิดไว้ ห้านาทีเดี๋ยวเราชิมครับ
จ้ะ เตรียมผ้าถาดมานั่งกินข้าวพร้อมกันเลยจ้า
จ้า มานะครับพี่น้องถึงเวลาละ โอ้ย
อืมเดือดปุดๆเลย
สุกแน่นอนอย่างนี้ ครับโอ้ย ผักกระแยงใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คนชอบนะแต่ผมว่ามันกินกับข้าวเลยอร่อยเนี่ยอันนี้จะกินกับข้าวครับ
บิดเลยนะ
บีบอย่างนี้เลย แล้วก็ใบแมงลัก
อืม
นี่นะใบแมงลักนะ แต่แต่พี่น้องอีสานบางคนก็ไม่ชอบนะครับใบใบผักกระแยงเนี่ย <laughs> แต่คนเหนือ คนเหนือ
แต่แต่ก่อนผัดกับบ่ชอบ
คนเหนือชอบครับนี่ แกงอย่างนี้ไปเลย หอมมาก นี่พี่น้องตักมาอย่างนี้เลยครับดูเนื้อปลากระทิงนี่นะ นี่ดูเนื้อปลาครับ โอ้ใส่หม้อไฟนะ
อ่าอู้หม้อไฟก็ร้อน
ใส่ถ่านแดงๆเลยครับ นี่นะ
ๆอืม
นี่เราซื้อมาเท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบอ่ะ
อ่าหม้อไฟใช่ไหมคะ
สอง ไม่ใช่ไม่
อ๋อนปลาเหรอ
ใครจะไปพูดถึงหม้อไฟทำไม
อ๋อ <laughs> ไม่เห็นยกขึ้นมาก็เลย
เท่าไหร่นะเราซื้อมาเนี่ย
สองร้อยห้าสิบค่ะแถมให้อีกหนึ่งขีด
สองร้อยห้าสิบบาทอันนี้หม้อเนี้ยเฉพาะปลาเฉยๆนะครับสองร้อยห้าสิบ แล้วขายขายเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหค่าหม้อนี้เหรอ
อืม เออ ต้องสามร้อยขึ้นเนาะ
ที่เราไปกินที่ไอ้นั่นเขาก็ขายหม้อละสามร้อยนะสามร้อยห้าสิบนะ
แต่แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เยอะอย่างนี้ไงดูนะแล้วเทน้ำร้อนใส่เลย หอมผักกระแยงมากครับ
อืม
นี่เดี๋ยวตักปลา
น้ำ
มาชูบนเอามะเขือเทศมาโชว์หน่อย เดี๋ยวความร้อนจากเตาถ่านได้
ค่ะ
เนื้อย่างเราก็สุกพอดี
ค่ะ
นี่
มาเด้อจ้าพี่พี่ป้าป้านะอา
น้ำลายผมไหลครับ
พี เอฟ ซี ทุกๆคน
ครับ กับข้าวได้กับแกล้มโคตรเทพ
อืม <laughs>
ขอซดชิมไม่ต้องใช้ช้อนกลางเรากินกันสองคนนี่
ว้าว
ว้าว หวานจริงอะ แกงปลาลดใส่มะขามป้อม
อ่าแสดงว่ามันแสดงว่าเพิ่นเคยต้มมาไงถึงเป็นเพลงได้ไง
โอ้น้ำแกงหวานมากปลานี่หวานคือปลาน้ำไหลครับ หวานมาก ไม่ใช่หวานแบบหวานมะขามป้อมนะมะขามป้อมมันออกเปรี้ยวใช่ไหมอันนี้มันออกอืมใช่ได้ดูดูสีน้ำดูสีน้ำแกงนี่
ค่ะ
นี่เธอดูนี่เราดูสีน้ำแกง อืมร้ายมาก พริกขี้หนูสวนไม่ต้องแล้วเพราะพริกนี่เผ็ดอ่ะ
ถ้าจะให้หอมก็ทุบใส่นิดหน่อยแต่เราไม่ใส่แล้วนะ
พอดีละ หอมผักกระแยง
อ่ามามามา
ดับกลิ่นก่อนอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องกินข้าวพร้อมกันนะครับ
จ้ามาลุงเด่น
มาเลยพี่น้องเด้อ
อ่ามากินข้าวร่วมกันได้จ้าพี่ปานาอาพี เอฟ ซีทุกคน
นี่อุ้ย
เตาแตกอีกแล้ว
นี่ แหนมวัวเมื่อคืน ได้สองอย่างอยู่มีเนื้อแดดเดียวแล้วมาปิ้งไฟอ่อนๆนะแล้วอันนี้
อ่า
จิ้นส้มลุงเด่นครับ
ค่ะ
แปลงคนเดียว ทำเอง
จ้า
อู้ดึงเหนืออู้ดึงเมืองเป่าลาวพร้อม
โหลาวน้ำรถโหอีสานรถ
นี่ ไหนอะช้อนถึงเวลาที่ไม่มีช้อนเลยเหรอ
เอ้าช้อนเมื่อกี้เอามาให้สองคันที่ใส่ละ มีแต่ถ้วยบ่โอ้ยกันได้
เดี๋ยวไปเอาช้อนมาก่อน เดินสิบรอบปะลุงเด่นนะ
อันเด มันอยู่ข้างเจ้าของเด
ตอนเย็นๆข้าวเหนียวก็นี่นะ
ได้
แกงวันนี้ ไม่อยากจะบอกว่าชมฝีมือชมกันเอง คือรสชาติ
อึ๊บ
หากินยากเปิดร้านอาหารได้ ชมตัวเองไง แต่ก็อร่อยจริง นี่
ชอบรถรถไฟรถมา
แล้วเวลาผมไปทานแกงนี่นะถ้าปลาพวกนี้นะครับมันต้องมีหม้อไฟอย่างนี้แหละ คือ ที่บ้านนี่ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นละ
อืม
ชอบทำอาหารมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว
รสชาติของของของแต่ละคนบ่เหมือนกันเด้อบางคนก็
บอก
อร่อยบ่เหมือนกัน
ที่จริงปลาพวกนี้ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วหากินได้นะ
เป็นหยัง
แถวบ้านเรามันมันมีมันมากไง
อืม
ต้องไวๆหน่อย
จ้าแม่นอีหลียังว่าเฮาดีดีเด้ที่อุ้ยเนื้อปลามันแน่นอีหลีเด้ เฮาตัดสินใจไปหนองบัวแดงต่อเนาะ
อืม
อืม
อร่อยมาก น้ำซุปนี่โอ้ใส่มะขามป้อม
อืมมันหอม
มัน
มันมันเออมันหวาน
อืมก็ท่า ใส่มะขามป้อมเข้าไปเนี่ย
แล้วบัดนี้อันมันหอมผักไปแย่งไหม
อืม
มันก็ต้องไปหาเงิน
อืม ใช้ช้อนใครช้อนมันไปเลยไม่เป็นไรครับเนี่ย สดน้ำแบบโล่งนี่มากเลย
เอาก็ได้
อืม
ไม่ได้เป็นอีหยัง
โรงเรียนในหมุนยังไง ทำอย่างนี้ก่อนเลยเนี่ยไม่ติดมาแล้ว
อืมมันย่านติดหลายกว่าเก่า
เดี๋ยวชิมเนื้อแดดเดียวนะ อืมเหนียวเลยอันเนี้ย อืม ไม่สุกเหรอ
อืม
เหนียวก็กินเคี้ยวแล้วสบาย
อึ๊บ อืมนี่ใส่ก้าง
อืม มันมัน
ไปอยากกินแหนมไหม เอาแหนมที่อัน น้ำมาลองชิมดู
โอ้โห
อืม
น้ำซุปหวานมาก นี่ไหมจะกินแหนมใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ถือมาถุงแล้วไม่ใช่เหรอ ทำ
ถุงนึงมันอยู่
ทำแหนมหกเจ็ดอันเลยนะเมื่อวาน
ยายไปให้ยายทวดสองอัน
แหนมงัวโรงเรียนครับเคล็ดลับความสำคัญนี่ แหนมวัวเป็นอย่างนี้นะ เขามีสอดไส้นะครับของโรงเรียนเฮ้ย
อืม
เกือบแล้ว พริกยัดอยู่ข้างใน
เก็บได้ เก็บได้ซุป
ดวงเฮง ดวงเฮงมาดวงเฮง เนื้อนี่ไปทำไมมันเหนียว ดวงเฮง ดวงเฮง ย้อน เคี้ยวความหวานจากเนื้อก่อน ดวงเฮง
อืมเนื้อปลา
เอ้า นั่นแหละ หาแล้วอ๋อกินเลยให้แมวต่อ เนื้อเนื้อหวานมากครับเนี่ยเนื้อขาวๆ
อืมขอกินแหนมได้เด้อ อืมทำยังไงเลย
นะ แหนม ครับครับ อืมไม่เป็นไรแล้วกินไปแล้ว อันนี้แหนมวัว
อืม
นี่เลย
อร่อยพอดีเลย
ตำเอาแล้วเนี่ย
อืมเหนียวความ
ทำเมื่อคืนนี้ครับ
อืมครับ
อืมอร่อย กับกระเทียม อืม
มันหอม
หืม
แมวหอม
อะไรอ่ะ
แมวหอมแล้วกินข้าว
หืม โล่งไหม
หอม
พูดเนี่ย แหนมก็ใช้ได้เลย
อืม
ถ้าคนเหนือดูดูการทำแบบนี้นะ
อ๋อ มะลิ
ถ้าคนเหนือดูการทำแบบนี้นะครับมันจะ ดูเหมือนอุ้ยมันจะอร่อยได้ยังไงตำพริกแห้งกระเทียมก็ไม่ใส่ ตำธรรมดาแล้วตำพอหยาบๆอย่างเงี้ย
อืมสิไปเข้าเครื่องยังติ
แต่ว่า มันล้ำไปเห็นแบบครับนะผมไปเห็นมาหลายหลายหลายที่เขาทำ ร้านอาหารอีสานดังๆเนี่ย เขาก็ตำพริกป่นใส่ในใส่ในกระปุกไว้เลยแล้วเวลา ต้มยำเนี่ยต้มแกงส้มเนี่ยเขาตักใส่ตักใส่บอกเจ้าที่ก็ทำอย่างเงี้ยแหละเลยก็อร่อย
แต่ว่าตำหอมเนี่ยตำให้มัน อ่าบ่ต้องละเอียดมาก เอามากินกับอันนี้มันสิหวาน
ถ้าเป็นหอมแดงนะ แต่มันก็แล้วแต่เมนู อย่าง ถ้าเป็นคนเหนือต้องตำตำละเอียดเลย อร่อยไปอีกแบบ แกงอ่อมเนื้อแกงอ่อม
แซ่บ
แกงปลาลดใส่บะขามป้อมครับโอ้โหรสชาติเวลาเราซดน้ำแกงเข้าไปนะครับมันก็มีความหวานเหมือนเรากินมะขามป้อมครับนิดๆแล้วก็ เลยน้ำแกงเลยขายดีครับซดน้ำแกงเนื้อปลาก็แน่นๆหวานๆนะครับก็ถือว่าเป็นเมนูที่ หากินได้ยากแถวบ้านผมนะครับนานๆเขาจะเอามาขายทีนะครับก็เรามีโอกาสได้มาทำเป็นต้มยำหม้อไฟอย่างนี้ถือว่าเด็ดมากครับก็นั่งกินกันไปยาวๆนะครับพี่น้องวันนี้เมนูอร่อยครับ
อืมต้องไปทอดอีหลีล่ะ
ก็พอได้อยู่ ก็กินข้าวอร่อยครับทีนี้
ทำใหญ่ๆเลยเนาะแหนมนี่ อืม
กินอย่างนี้ทั้งคืนพี่ก็ไม่อิ่มมันเนี่ยพี่อยากกินช้าๆก่อนได้ป่ะ อร่อย คืนนี้ คลิปหน้าโรงเรียนอาจจะนอนในรถนะ คืนนี้วันนี้ชาร์จแบตไว้เต็มแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองมา test พลังงานของ แบตลิเธียมฟอสเฟตกันดูไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวจะเปิดเครื่องเปิดแอร์ไปเปิดแอร์รอแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวมาดูหนังจบสักเรื่องหนึ่ง แล้วก็จะนอนจะนอนทั้งคืนเลยแหละจะลองดูว่ามันใช้ได้กี่ชั่วโมง
ค่ะ
นะ
มามาทดสอบกันที่สิออกนอกพื้นที่
อ่าเราอยากรู้จริงๆคือ เราซื้อมาเราก็อยากรู้ไงว่ามันใช้ได้จริงกี่ชั่วโมงเราก็อยากจะรู้ก่อนที่เราจะเดินทางว่ามันใช้ได้กี่ชั่วโมงจริงๆเนี่ยนะครับ
เวลาไปเราจั่งสิได้รู้เนาะ
อืม
ว่าเออเราพักส่ำนี้ล่ะเราก็ต้องไปหาพักที่พักแบบใดต่อ
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ยลุงเด่นก็จะถ่ายคลิปต่อเลยแล้วก็ จะมานอนในรถดูสักคืน จะจะรันแอร์เปิดแอร์นะครับเปิดทีวี เปิดดูทีวีหนังสักเรื่องหนึ่งดูเน็กเน็กผิดสักเรื่องหนึ่งแล้วก็แต่ว่าแอร์จะเปิดจนถึงเช้าเลย
ค่ะอ๋อดูว่าแอร์จะได้ขนาดไหนเนาะ
ลองดูว่า อ่าแล้วดูปริมาณของแบตเตอรี่มันเหลือเท่าไหร่มีเกวัตอยู่ นะครับ ใครมีโอกาสนะครับไปเจอปลากระทิง
ค่ะ
มีโอกาสลองซื้อมาแกงส้มดู แกงส้มแบบเมืองๆกันนะครับแกงส้มแบบ แกงแบบเราเคยกินอ่ะเคยกินอย่างไรก็แกงอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะเอาตามสไตล์ที่
อ่า ไม่ต้องแกงแบบนี้นะแกงแบบนี้ที่คนเคยชอบ
จ้ะ เอาตามสไตล์ที่ผู้มัก อยากกินแต่ว่าปลานี่อร่อย
ครับ
<laughs>
คือเราอยากจะชิมตามเพลงไงแต่ในว่าเพลงนั้นดีจริง
ดีจริง
เพลงนี้เข้าท่าถูกใจตรงเด็ดละ
ยุ่งยุ่งยุ่ง
เออ ไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครัวลุงเด่น Family
Family โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บจ้าไปแล้วนะจ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปเทสต่อละกินเดี๋ยวว่าคงใช้เวลาอีกนานอยู่เดี๋ยวผมก็อาจจะเปิดแอร์แล้วผมก็จะนั่งกินข้างนอกให้แหละ
โอ้
แล้วแต่ปิดประตูสิเราอยากรู้ว่าเวลาเราใช้งานจริงเราเหมือนกับบ้านเราเราใช้เราก็ต้องปิดประตูแบบให้แอร์ออกน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะไปแล้วครับสำหรับ
<laughs> อ๋อ
อี พี นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด่นน้องฝ้ายขอตัวไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอติด
นะ ดูลืมกินอะไรเย็นๆอ่ะ
นะ
มามากินเย็นๆก่อน
<laughs> แก้เผ็ดเหรอ ไปใส่แมวขนมกัน
โอ้อร่อย
กินยุ่งบ่อยบ่
เหงื่อแตกอย่างเงี้ยกินแกงร้อนๆเหงื่อแตกเงี้ยสุดยอด